สัญญามีสองส่วนส่วนของความจำได้กับส่วนของการหมายรู้ ความจำได้อย่างจำได้ว่าเราเป็นใครเราชื่ออะไร นะบ้านเราอยู่ที่ไหนเราทำงานอะไรครอบครัวเราชื่ออะไรบ้างอะไรนะอันนี้คือความจำ จำได้ว่าถนนข้างหน้าเนี้ยถ้าเราเดินไปทางนี้จะไปโผล่ที่ไหนจะไปทางนี้จะไปโผล่ที่ไหน อันนี้เป็นความจำเป็นสัญญาพื้นๆนะสัตว์เดรัจฉานมันก็มีสัญญาอย่างนี้ นี่มันมีสัญญาอีกตัวหนึ่งนะเรียกว่าความหมายรู้ ความหมายรู้เนี่ยมันจะมีสองส่วนหมายรู้ถูกกับหมายรู้ผิด ปุถุชนจะหมายรู้ผิดนะ พวกเราไม่ต้องตกใจ พวกเราหมายรู้ผิดนะเว้นแต่พระอริยบุคคลนะโสดาขึ้นไปถึงจะเริ่มหมายรู้ถูก หมายรู้ผิดหมายรู้ยังไง หมายรู้ผิดหมายรู้ของที่ไม่สวยไม่งามว่าสวยว่างาม ร่างกายเราเนี่ย โสโครกโสโครกนะ มันดูดีเพราะมันมีแค่หนังหุ้มอยู่หน่อยเดียวแล้วหนังนะก็บางนิดเดียวนะ ภายใต้หนังลงไปเนี่ยมีแต่ของที่ดูไม่ได้ไม่สวยไม่งามซ่อนอยู่ นะ แล้วความไม่สวยไม่งามความโสโครกนะ มันห่อหุ้มไว้ด้วยหนังเนี่ยแต่มันห่อหุ้มได้ไม่ไม่มิดอ่ะ ถึงเวลานะความโสโครกก็ไหลซึมออกมาทางรูรั่วของร่างกาย นะ ไหลซึมออกมา เคยมีสมัยพุทธกาลนะผู้หญิงไปจีบ พระรู้สึกจะพระโมคคัลลาหรืออะไรหลวงพ่อจำไม่แม่นนะ อ่านมาหลายสิบปีแล้วเริ่มเลือนลาง ผู้หญิงไปจีบพระ พระท่านก็บอกว่า น้องสาวเราไม่สนใจเธอนะ เราเห็นเธอเนี่ยเหมือนถุงหนังใบหนึ่ง มีรูรั่วใหญ่ๆอยู่เก้ารู มีรูรั่วเล็กๆนะนับไม่ถ้วน มีสองของโสโครกไหลชุ่มออกมาเป็นนิดนะ อย่างร่างกายเรานี่เห็นไหมแหมดูนวลดูเนียนดูสวยอะนะเดี๋ยวก็มีเหงื่อซึมออกมามีขี้เหงื่อมีขี้ไคลอะไรออกมานะ นะ หรือในจมูกเราเห็นไหมสิ่งที่ออกจากจมูกก็เรียกขี้มูกไม่ขี้แล้ว ออกจากตาก็ขี้ตาออกจากหูก็ขี้หูขี้ทั้งนั้นเลยออกจากปากก็ขี้ฟันอะไรเงี้ยออกจากก้นก็ขี้เลยนะนะ ยกเว้นอันเดียว คือฉี่นะนอกนั้นใส่คำว่าขี้เข้าไปได้หมดเลย นะ เนี่ยสิ่งที่ไหลออกจากร่างกายเรานะ เต็มไปด้วยของโสโครก แต่คนทั่วไปเนี่ยไม่ยอมหมายรู้ตรงนี้ จะหมายรู้แต่ว่ามันสวยมันงามนะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็เริ่ม ลวงโลก โดยการล้างหน้าอาบน้ำล้างหน้านะแปรงฟันอะไรเงี้ย บรรเทาสิ่งโสโครกที่มันสะสมมาตลอดคืน หน้าตานะตื่นขึ้นมาหน้ามันเฉยไหมไม่สวยไม่งามแล้ว เราก็ไม่อยากให้คนเห็นนะ เราก็รีบไปล้าง ไปแปรงฟันไปล้างหน้า แล้วแต่งตัวให้ดีนะทาแป้งทาอะไรให้ดูสวยๆ เขียนคิ้วทาปากอะไรเงี้ย ให้เอาไว้หลอกคนอื่น ถ้าหลอกก็ได้ว่าเราสวยสบายใจ แต่ในความจริงหลอกไม่ได้ ถ้าคนช่างสังเกตนะก็จะเห็นความไม่สวยไม่งามที่ซ่อนอยู่นะ ลองสังเกตตัวเองสิ สิ่งสกปรกไหลออกมาจากร่างกายเราตลอดเวลานะ และความ สกปรกอะไรเงี้ยก็เป็นเราไปหมายรู้ เราไม่อยากรู้อ่ะ เราก็เลยพยายามดูว่ามันสวยมันงาม เนี่ยหมายรู้ผิดนะหมายของไม่สวยว่าสวย หมายรู้ผิดอีกอันหนึ่งก็หมายรู้ของไม่เที่ยงว่าเที่ยง อย่างจิตใต้สำนึกของพวกเราทุกคนนะ เราจะรู้สึกว่า ยังไงวันนี้เราก็ยังไม่ตาย นะเรายังเที่ยงอยู่ไม่ตาย นะ แล้วเราในนี้มีเราอยู่คนหนึ่ง เราคนนี้กับเราเมื่อวานก็คนเดียวกัน เราเดี๋ยวนี้กับเราเมื่อปีกลายก็คนเดียวกัน นะเราเดี๋ยวนี้กับเราตอนเด็กๆก็คนเดียวกันนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนี่คือตัวเราอย่างแท้จริง ลองไปดูรูปเก่าๆนะ เคยดูไหมรูปเก่าๆที่เราเก็บไว้เป็นปีๆมันดู มันไม่เหมือนเดี๋ยวนี้แล้วนะ นะมันไม่เที่ยง แต่เราไม่รู้ เราคิดว่ามันยังเที่ยงอยู่ที่จริงมันไม่เที่ยงแต่ละปีนะรูปร่างหน้าตาเราก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่มีอะไรเที่ยงเลยนะ แล้วก็ แก่ไปนะเจ็บไปสุดท้ายก็ตายไป หนังเริ่มเหี่ยวนะผมงอกหนังเหี่ยว ฟันหักตามัวอะไรเงี้ย สิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่ตายเร็วเกินไปเราจะได้เจอ แล้วก็ความเจ็บป่วยร่างกายเราเคยเดินได้ว่องไวนะก็เดินสะเงาะสะแงะ จะล้มมีล้มแหล่อยู่เรื่อยๆนะไม่ระวังก็หกกระเมนไปเลยนะตอนเด็กๆวิ่งถือเลยนะ ล้มขึ้นมาก็ลุกขึ้นวิ่งต่อ พออายุเยอะๆนะ ขืนไปเดินเร็วๆเวียนหัวล้มไปเลยแล้วลุกลุกไม่ได้แล้ว เนี่ย มีแต่ความไม่เที่ยงนะในร่างกาย นี่คนทั่วไปพยายามไม่รู้พยายามไม่เห็น อย่างร่างกายเราสกปรกก็พยายามไม่รู้ไม่เห็นนะ ร่างกายเราไม่เที่ยงก็พยายามจะไม่รู้ไม่เห็นอย่างเงี้ย ร่างกายเรามีแต่ความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลาก็พยายามไม่รู้ไม่เห็นอีก ไม่อยากหมายรู้ตรงนี้เลยนะอยากหมายรู้แต่ของสวยของงามของเที่ยงของเป็นสุขของเป็นตัวเรา นะเนี่ยปุถุชนมันจะคอยหมายรู้แบบเนี้ย ในขณะที่ถ้าเราภาวนานะเป็นพระโสดาบันนะ เวลาหมายรู้มันจะเกิดหมายรู้ถูกได้นะ ไม่สวยไม่งามจริงหรอก ไม่เที่ยง นะ แล้วก็ร่างกายเราเนี่ยถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลา นั่งนานก็ทุกข์เดินนานก็ทุกข์ยืนนานก็ทุกข์นะนอนนานก็ทุกข์นะ มีแต่ความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลา หายใจออกก็ทุกข์หายใจเข้าก็ทุกข์นี่ความทุกข์เกิดขึ้นทุกลมหายใจเข้าออก เนี่ยพอเรามีสติรู้สึกร่างกายนะร่างกายมีแต่ตัวทุกข์ไม่เห็นจะดีพิเศษตรงไหนเลย